SEOUL HI.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนคำศัพท์ในหมวดผักผลไม้กันค่ะ แล้วก็น้องๆนะคะ อย่าลืมนะคะ วิธีเรียนคำศัพท์ในคลิปของพี่นุ่นนะคะ อันดับแรกนะคะ ฝึกเขียนคำศัพท์จนชินแล้ว ฝึกเขียนประโยคค่ะ จากนั้นมาฟังคลิปอีกครั้งนะคะ พี่นุ่นพูดอะไรก็เขียนตามนะคะ เหมือนกับเป็นการเขียนตามคำบอกนั่นเองค่ะ ถ้าทำวิธีนี้นะคะ น้องๆจะต้องเก่งภาษาเกาหลีแน่ๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่อง SEOUL HI ให้เพื่อนๆมาเรียนด้วยกันด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปเริ่มเลยค่ะ ผักผลไม้นะคะ ผักในภาษาเกาหลีเรียกว่า ยาเช ยาเช หรือว่าเชโซก็ได้นะคะ ส่วนผลไม้เรียกว่า ควาอิล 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 ผลไม้ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ 사과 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 แปลว่าแอปเปิลค่ะ 나는 사과를 좋아해요. 나는 사과를 좋아해요. ฉันชอบแอปเปิลค่ะ 복숭아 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 ลูกพีชค่ะ 동생은 언니에게 복숭아를 줬어요. 동생은 언니에게 복숭아를 줬어요. น้องให้ลูกพีชกับพี่สาวค่ะ 귤 귤 귤 ก็คือส้มลูกเล็กๆนะคะ หรือว่าส้มแมนดารินก็ได้ค่ะ 할아버지께서는 매일 귤을 드셔요. 할아버지께서는 매일 귤을 드셔요. คุณตารับประทานส้มทุกวันค่ะ 바나나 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 กล้วยค่ะ 그녀는 아기에게 바나나를 먹였어요. 그녀는 아기에게 바나나를 먹였어요. ผู้หญิงคนนั้นป้อนกล้วยให้ทารกค่ะ 감 감 감 ลูกพลับค่ะ 이모는 시장에서 감을 샀어요. 이모는 시장에서 감을 샀어요. น้าซื้อลูกพลับที่ตลาดค่ะ 딸기, 딸기 สตรอเบอรี่ค่ะ 딸기가 새콤달콤해요. 딸기가 새콤달콤해요. สตรอเบอรี่มีรสเปรี้ยวอมหวานค่ะ 포도, 포도, 포도 องุ่นค่ะ 그 포도는 너무 셔요. 그 포도는 너무 셔요. องุ่นพวงนั้นเปรี้ยวมากค่ะ 수박, 수박, 수박 แตงโมค่ะ 여름에는 수박을 먹어야 해요. 여름에는 수박을 먹어야 해요. ฤดูร้อนต้องกินแตงโมค่ะ 자두, 자두, 자두 ลูกพลัมค่ะ 할머니께서는 자두를 좋아하세요. 할머니께서는 자두를 좋아하세요. คุณยายชอบรับประทานลูกพลัมค่ะ 석류, 석류 เขียนว่าซอกริว แต่ออกเสียงว่าซองยู ซองยู แปลว่าทับทิมค่ะ 석류는 색이 예뻐요. 석류는 색이 예뻐요. ทับทิมมีสีสวยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูในส่วนของผักกันบ้างค่ะ ผักพูดว่าอะไรคะ ยาเช่ก็ได้ใช่ไหมคะ เชโซก็ได้ค่ะ คำแรกนะคะ โคชู โคชู พริกค่ะ 나는 고추를 못 먹어요. 나는 고추를 못 먹어요. ฉันกินพริกไม่ได้ค่ะ 당근, 당근, 당근 แปลว่าแครอทค่ะ 동생은 토끼에게 당근을 줘요. 동생은 토끼에게 당근을 줘요. น้องให้แครอทกับกระต่ายค่ะ 배추, 배추, 배추 แปลว่าผักกาดนะคะ 요즘 배추는 비싸요. 요즘 배추는 비싸요. ช่วงนี้ผักกาดแพงค่ะ 가지, 가지 มะเขือม่วงค่ะ 가지는 아주 써요. 가지는 아주 써요. มะเขือม่วงขมมากค่ะ 양파, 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 양파 แปลว่าหอมใหญ่นะคะ 민주는 양파를 싫어해요. 민주는 양파를 싫어해요. มินจูไม่ชอบหอมใหญ่ค่ะ 파, 파, 파 แปลว่าต้นหอมนะคะ 이 상점은 파를 싸게 팔아요. 이 상점은 파를 싸게 팔아요. ร้านนี้ขายต้นหอมราคาถูกค่ะ 토마토, 토마토, 토마토 มะเขือเทศค่ะ 토마토는 매우 맛있어요. 토마토는 매우 맛있어요. มะเขือเทศอร่อยมากค่ะ 피망, 피망, 피망 แปลว่าพริกหยวกนะคะ 나는 피망의 냄새가 싫어요. 나는 피망의 냄새가 싫어요. ฉันไม่ชอบกลิ่นของพริกหยวกค่ะ 옥수수, 옥수수, 옥수수 แปลว่าข้าวโพดนะคะ 내 친구는 옥수수를 키워요. 내 친구는 옥수수를 키워요. เพื่อนของฉันปลูกข้าวโพดค่ะ 호박, 호박, 호박 ฟักทองค่ะ 그녀는 호박 수프를 만들었어요. 그녀는 호박 수프를 만들었어요. จบไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ผักผลไม้นะคะ น้องๆต้องฝึกเขียนบ่อยๆนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องของเราไปแบบนี้นานๆนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่นุ่นด้วยนะคะ กดแชร์ กด subscribe หรือว่ากดไลค์ให้กับคลิปนี้นะคะ ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมนะคะ อยากให้พี่นุ่นสอนเกี่ยวกับอะไรก็ใส่เอาไว้ได้เลยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ พี่นุ่นก็มีคำศัพท์เพิ่มเติมให้นะคะ ลองมาฝึกออกเสียงกันค่ะ ยงกว่า ยงกว่า แก้วมังกร มังโก มังโก มะม่วง เมลอน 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 มูฮากว่า มูฮากว่า ลูกมะเดื่อค่ะ 상추, 상추 ผักกาดหอมค่ะ 콩나물, 콩나물 ถั่วงอก 감자, 감자 มันฝรั่ง 무, 무 หัวไชเท้า 양배추, 양배추 กะหล่ำปลีค่ะ